โดนแล้วครับ โอ้ย
น้ารีบไปไหนครับ
ลื่นลื่นลื่น เดี๋ยวครับ โอ้โหตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ ไม่ใช่แล้วมั้ง โอ้ยเฮียลื่น
ลงไปทำอะไรนะ
โอ้ยตัวนี้ เจ็ดครับตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้าถ่ายผมด้วยที เดี๋ยว น็อกผมทำงานแล้วครับน็อก gripper อยู่ใต้เบาะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นก่อนดีกว่าลากขึ้นก่อน
ผมจับให้
ระวังเลยครับระวังระวังระวังสะบัด ระวังนะเบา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  เป็นไงปากเล็กๆอ่ะน้ำ
โอ้
ระวังนะ
เปียกหมดเลยครับ เบ็ดหักแน่
นี่ครับนี่ครับ
อ่ะนะถ่ายผมจะมาให้
เบาๆนะไม่ต้องทำมันแรงเดี๋ยวมันตาย เฮ้ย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 
เปิดก็ขี้เกียจไปเอา
ไปไปไปเบาๆเบาๆวางข้างบนเลยครับ โอ้ ทุลักทุเล เดี๋ยว ลื่นครับ อ่ะ
เถอะเถอะ
สั่นเลยผมโอ้โหตัวนี้ สัตว์ประหลาดครับ โอ้โห แปดโลไม่ขาดครับ NOCK ครับนินจานะครับ โอเคครับผมหูใหญ่มากครับ รักทะเลครับผม โอเคครับชะโดนะครับผมของ เบ็ดสามโอนะครับอยู่ครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ